เรือกับเรซิ่นไอ้สองตัวเนี้ยเขาเกี่ยวพันกันยังไง สวัสดีครับ ผมมิ้งนะครับผมจาก Resin SJ นะครับผมวันนี้เรามีรายการถามตอบเกี่ยวกับเรื่องเรือกับเรซิ่นว่าไอ้สองตัวเนี้ยเขาเกี่ยวพันกันยังไงนะครับแต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง resinsj ไว้ด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้พวกเราขอบคุณครับ อ้าวคำถามมา
เรือกับเรซิ่นเกี่ยวกันยังไงครับพี่
เรือกับเรซิ่นเกี่ยวกันยังไง คือเรือเนี่ยมันต้องอยู่กับน้ำใช่ไหมแล้วเรซิ่นเนี่ยเมื่อแข็งตัวแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันไม่กลัวน้ำเห็นภาพยังไม่ว่าเรือคุณจะสร้างด้วยไม้ เรือคุณจะสร้างด้วยเหล็ก เรือคุณจะสร้างด้วยเส้นใยไฟเบอร์ ต่อให้เรือคุณสร้างด้วยแผ่นรังผึ้งตะข่ายไม้อัดหรืออะไรก็ช่าง สุดท้ายแล้วเรซิ่นจะเป็นตัวที่ผสานวัสดุเหล่านั้นเข้าด้วยกันและป้องกันเขาจากน้ำตอบได้คำเดียวเลยว่าเรืออะไรที่จะทนทานสมบูรณ์แบบมันต้องมีเรซิ่นไปเป็นตัวประกอบแหละชัดนะ
แล้วมือใหม่ทำเรือได้ไหมครับ
มือใหม่ทำเรือได้ไหมครับมันอยู่ที่เรืออะไรอีกเหมือนกันเรือบางอย่างมือใหม่ทำได้ง่ายๆอย่างเรือในคลิปของ SJ ที่เคยนำเสนอเนี่ยที่ว่าทำจากแผ่นรังผึ้งผูกด้วย cable tie แล้วก็ทาด้วย epoxy resin มือไม้ใหม่ก็ทำได้แต่ต้องอาศัย pattern ที่ก็มีคนที่มือเก่าหน่อยนะทำแบบเอาไว้ให้ก็ง่ายๆหรือจะทำด้วยไฟเบอร์กลาสก็มือใหม่มากๆเลยก็คงจะต้องรู้จักเรซินกันก่อนรู้จักไฟเบอร์กลาสกันก่อน แล้วก็ทำได้ถ้าคุณคิดว่าคุณทำเรือได้อะไม่ว่าจะเรืออะไรก็ช่างเถอะแล้วคุณก็แค่รู้จักเรซินว่าผสมตัวเร่งยังไงผสมโคบอลต์ยังไงรู้จักเงื่อนไขเวลาในการใช้เรซินทุกคนทำได้ ตอนนี้นะครับทุกคนก็น่าจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับการทำเรือด้วยเรซินกันมาระดับหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าใครอยากศึกษาให้ลึกซึ้งกว่านี้นะครับทาง SJ มีหนังสือจำหน่ายนะครับผมเป็นหนังสือเกี่ยวกับการทำเรือนะครับผมติดต่อแอดมินได้เลยเมื่อจะลงมือทำเมื่อไหร่นะครับผมวัสดุอุปกรณ์ทั้งหลายนะครับติดต่อได้ที่ Resin SJ เหมือนกันนะครับผมอย่าลืมนะครับ Resin SJ ตัวจริงเรื่องเรซินสวัสดีครับผม